ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ สวนทางนิพพานของท่านศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์วรรณปก ราชบัณฑิต ตอนที่ สิบเจ็ด เรื่องที่ สามสิบ ตำราดูพระ คำที่ฮิตขึ้นปากชาวพุทธไทยในปัจจุบันคงไม่มีคำไหนเกินคำว่าอริยะและคำว่าอรหันต์เป็นแน่แท้ เพราะไปไหนก็ได้ยินคนพูดถึงพระอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ว่าเป็นอริยะบ้าง เป็นอรหันต์บ้าง ครั้นถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นจริง ก็ได้รับคำตอบว่าไม่รู้สิ เห็นคนเขาว่ากัน หมายเหตุแทรกไว้ตรงนี้ คำนี้แต่ไหนแต่ไรมาอ่านว่าอรหันต์ได้อย่างเดียว แต่พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานฉบับปรับปรุงใหม่ ให้อ่านว่าอรหันต์ก็ได้ ผมก็เลยมึน เพราะมันมีอยู่สองคำ คืออรหันต์มีตอเต่าการัน ให้อ่านอรหันต์ กับอรหันต์ไม่มีตอเต่าการัน ซึ่งหมายถึงสัตว์ในนิยายชนิดหนึ่ง อ่านว่าอรหันต์อยู่แล้ว บัดนี้เกิดความสับสน ท่านกำลังจะเอาผู้บรรลุธรรมสูงสุดไปเป็นสัตว์ในนิยายเสียแล้ว นี่นอกเรื่องบ่นให้ฟัง เหตุผลที่อ้างเขาว่านี่แหละร้ายนัก ไม่รู้เขาไปไหนว่ากันให้มั่วไปหมด และผู้ที่เขาว่าเป็นอริยะอรหันต์ก็มักจะเป็นผู้มีปฏิปทาแปลกๆ บางคนก็มีข่าวว่าเป็นอลัชชีทุศีลเสียด้วย แต่ก็ได้รับเรียกขานว่าเป็นอริยะหรืออรหันต์ ก็อรหันต์ตั้ง คือหน้าม้าตั้งให้เอง ทั้งนั้นแหละครับ เดี๋ยวนี้เกจิอาจารย์ปลุกเสกทั้งหลาย ถูกยกให้เป็นพระอริยะกันหมด ก็ด้วยฝีมือพวกอรหันต์ตั้งนี่แหละ บังเอิญได้หนังสือมาเล่มหนึ่ง แต่งโดยพระพรหมคุณาภรณ์ สมัยท่านดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมปิฎก ประยุทธ์ประยุทโต ชื่อ เมืองไทยจะวิกฤต ถ้าคนไทยมีศรัทธาวิปริต ฟังแต่หัวข้อเรื่องในหน้าแรกๆก็สะดุ้งแล้วครับ ท่านให้หัวข้อว่าสังคมไทยกำลังใช้พระพุทธศาสนาเป็นที่ถ่ายทุกข์ ถ่ายทุกข์อย่างไรเชิญไปหาหนังสือมาอ่านเอาเองเถอะครับ ผมจะขอผ่านไป ขอเปิดข้ามไปถึงตอนที่ว่าด้วยความแตกต่างกันระหว่างผู้วิเศษกับพระอริยะดีกว่า ท่านว่าไว้ดังนี้ครับ ผู้วิเศษคืออะไร เรามักจะเรียกคนมีฤทธิ์นั่นเองว่าเป็นผู้วิเศษ เช่นโยคี ฤาษี ดาบส ก่อนพุทธกาล ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นก็มีโยคี ฤาษี ดาบส เยอะอยู่ในป่า ได้ฌานสมาบัติ ได้โลกียอภิญญา มีฤทธิ์ปาฏิหาริย์ หูทิพย์ตาทิพย์ อะไรต่างๆเหล่านี้ เราเรียกได้ว่าเป็นผู้วิเศษ คือผู้มีฤทธิ์นั่นเอง ส่วนความหมายของพระอริยะคืออะไร พระอริยะคือท่านผู้ไกลจากกิเลส ไกลจากกิเลสก็คือหมดจากโลภะโทสะโมหะ หรือว่ากำจัดความโลภโกรธหลงให้ลดน้อยเบาบางลง กิเลสน้อยลงไปไปจนกระทั่งว่าเป็นอริยะสูงสุดก็คือพระอรหันต์หมดโลภะโทสะโมหะ ผู้วิเศษไม่จำเป็นต้องเป็นอริยะ แต่ก็มีพระอริยะหลายองค์ พระอรหันต์หลายองค์ท่านได้ฤทธิ์ได้ฌานได้สมาบัติ ทีนี้ถ้าท่านได้นี่ก็เป็นความรู้พิเศษของท่าน เป็นความสามารถที่เอามาใช้ประโยชน์ในการประกาศพระศาสนาได้ พวกฤทธิ์พวกความวิเศษนี่ถ้าไปอยู่กับคนชั่วก็ใช้ในทางร้าย เอาไปหาลาภสักการะเพื่อตนเอง เอาไปทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่น เอาไปหลอกลวงประชาชน ถ้าเป็นคนที่ดีท่านก็เอาไปใช้ในการทำงานพระศาสนา ท่านที่ใช้ในทางที่ถูกต้องจะไม่ล่อให้ประชาชนหลงไหล เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว จะใช้ให้เป็นเพียงเพื่อให้โยมเกิดปัญญา ฉะนั้นโยมต้องแยกให้ถูกระหว่างผู้วิเศษกับพระอริยะ ความวิเศษไม่ใช่เครื่องตัดสินความเป็นพระอรหันต์หรือความเป็นพระอริยะ ฉะนั้นพระอริยะหรือพระอรหันต์บางท่าน ท่านไม่มีหรอกเรื่องความวิเศษที่จะให้โยมได้เห็นฤทธิ์อะไร เวลาท่านไปไหนท่านก็ไปธรรมดาธรรมดา โยมก็ไม่ตื่นเต้น ตรงกันข้ามกับเห็นผู้วิเศษ ฉะนั้นต้องแยกกันให้ถูก ถ้ารู้หลักพระศาสนาแล้วก็แยกได้หมดปัญหา ทีนี้ก็ตอบคำถามที่เนื่องกันไปนิดหน่อยว่า ก็แล้วจะรู้ว่าใครเป็นพระอริยะ หรือใครเป็นพระอรหันต์ ใครเป็นผู้ตัดสิน ผู้ที่จะรู้ได้ว่าใครเป็นอริยะก็ต้องเป็นอริยะเองก่อน พระอรหันต์จึงจะรู้ว่าใครเป็นอรหันต์ คือต้องเป็นคนระดับเดียวกันหรือสูงกว่า อันนี้เป็นหลักทั่วไป เอาแค่หลักทั่วไปก่อน อันนี้ต้องระวัง ประชาชนปัจจุบันมีความโน้มเอียงในการที่จะไปเที่ยวตั้งพระองค์โน้นเป็นพระอรหันต์ หรือพระองค์นี้เป็นพระอริยะ ระวังเถอะ มันเป็นเรื่องที่จะทำให้เสียหลักพระศาสนา แต่เรามีสิทธิ์ที่จะพิจารณาด้วยปัญญา เรามีหลักเราก็ดูและตรวจสอบได้ว่าพระองค์นี้มีความประพฤติดีงาม ตั้งอยู่ในหลักพระธรรมวินัย ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า น่าเลื่อมใสหรือไม่ เราอาจจะสันนิษฐานอะไรก็อยู่ในใจของเรา แต่อย่าเพิ่งไปวินิจฉัยตัดสิน สรุปก็คือผู้วิเศษนั้นหมายถึงผู้ได้ฌาน มีอิทธิฤทธิ์ต่างๆ ดังเช่นพวกฤาษีดาบสเป็นต้น พวกเหล่านี้ยังละกิเลสคือโลภโกรธหลงยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีสิทธิ์เป็นอริยะ เพราะพระอริยะนั้นหมายเอาผู้ที่ละกิเลสให้เบาบางลงตามลำดับตามลำดับ จนกระทั่งเป็นอรหันต์ละกิเลสได้หมดสิ้น ในคัมภีร์ท่านจึงแบ่งพระอริยะไว้สี่จำพวกคือ หนึ่ง พระโสดาบัน ละกิเลสคือสังโยชน์ได้สาม คือความยึดติดในตัวตนสักกายทิฏฐิ ความลังเลสงสัย เช่น สงสัยว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วจริงหรือเปล่า คือวิจิกิจฉา และความถือศีลและวัตรผิดเป้าหมายของศีลและวัตร เช่น รักษาศีลเพื่อให้คนรู้ว่าตนเคร่ง เป็นต้น ศีลพัตตปรามาส สอง พระสกทาคามี ละกิเลสสามอย่างข้างต้นนั้นได้ และยังทำโลภโกรธหลงให้เบาบางลงอีกด้วย พระอนาคามีละความกำหนัดในกามคือกามราคะ และความกระทบกระทั่งใจคือปฏิฆะได้ สี่ พระอรหันต์ละกิเลสห้าอย่างข้างต้นได้ รวมกับอีกห้าอย่างรวมเป็นละได้ครบสิบ คือความติดในรูปธรรมอันประณีต เช่น ติดในความสุขสงบอันเกิดจากสมาธิชั้นรูปฌาน คือรูปราคะ ความติดในอรูปธรรม เช่น ติดในอารมณ์แห่งอรูปฌาน อรูปราคะ ความถือตัวคือมานะ ความฟุ้งซ่านคืออุทธัจจะ และความไม่รู้เท่าทันสภาวะ ไม่เข้าใจกฎแห่งเหตุปัจจัยคืออวิชชา ผู้วิเศษจะได้อิทธิฤทธิ์ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นอริยะ และพระอริยะมากมายท่านได้อิทธิฤทธิ์ได้ฌานสมาบัติเป็นผู้วิเศษด้วย นอกเหนือจากการหมดกิเลสโดยสิ้นเชิง มีจำนวนน้อยคือพวกที่ผ่านเฉพาะสายวิปัสสนาล้วนๆเท่านั้นที่ท่านไม่มีอิทธิฤทธิ์ ปัจจุบันนี้มักจะได้ยินคนกล่าวว่าพระรูปนั้นรูปนี้เป็นพระอรหันต์ ความจริงการจะรู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือไม่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ คนที่จะรู้ว่าใครเป็นอรหันต์หรือไม่ตนเองต้องเป็นอรหันต์เสียก่อนจึงจะบอกได้ ชาวบ้านหนาด้วยกิเลสที่กล้าชี้ว่าพระรูปนั้นรูปนี้เป็นอรหันต์จึงเป็นเรื่องน่าหัวเราะ พูดมาถึงตอนนี้นึกถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล วันหนึ่งขณะเฝ้าพระพุทธองค์อยู่ พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นพวกนักบวชไม่นุ่งผ้า หรือนิครนเดินผ่านไป กราบทูลพระพุทธองค์ว่านักบวชพวกนั้นเป็นพระอรหันต์พระเจ้าข้า พระพุทธองค์ดำรัสตอบทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลถึงกับสะอึก พระองค์ตรัสว่า มหาบพิตรเป็นคฤหัสถ์บริโภคกาม รู้ได้อย่างไรว่านักบวชพวกนั้นเป็นพระอรหันต์ พูดให้ชัดก็คือคฤหัสถ์นอนกอดเมียอยู่ทุกวัน ยังมีหน้ามารู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็น แต่ถ้าเป็นวิธีของพวกเซน เขาเล่นแรงกว่านี้ ถ้าใครโม้ว่าเขาไม่มีกิเลสเช่นโลภโกรธหลงแล้ว พระอาจารย์เซนจะตบหน้าทันที ถ้าเจ้าคนโม้นั้นโกรธขึ้นมาก็จะตอบยิ้มยิ้มว่า ที่ว่าโลภโกรธหลงมันหมดแล้ว และที่โกรธจนหน้าเขียวนี่มันมาจากไหน เรื่องที่สามสิบเอ็ด ธรรมะจากสัตว์ สมัยเป็นเด็กผมชอบฟังนิทานมาก ตาของผมเป็นนักเล่านิทานชั้นยอด ว่างๆตาจะเล่านิทานให้ฟัง หลายเรื่องผมมาทราบภายหลังว่ามาจากนิทานอีสปบ้าง จากนิทานชาดกบ้าง จากนิทานพื้นบ้านที่เล่าขานต่อๆกันมาบ้าง พอไปบวชเณรศึกษานักธรรมบาลีก็ได้แปลธรรมบท ซึ่งท่านแต่งเป็นนิทานแทรกธรรมะก็ยิ่งสนุก ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมาย ลาสิกขาคือสึกออกมาแล้วมาหากินกับการเขียนหนังสือให้คนอ่านนิทานต่างๆเหล่านี้ กลายเป็นวัตถุดิบให้นำไปขายกินอีกด้วย ขายเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมด นี่ถ้านับเป็นประโยคขายแล้วล่ะก็ป่านนี้บ้านผมคงมีเสาประดับเพชรทุกต้น ดุจมหาราชาของอินเดียไปแล้ว ไม่มาอยู่กระต๊อบเช่นปัจจุบันนี้หรอก ชีวิตของคนสมัยพุทธกาลอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันบริสุทธิ์ โดยเฉพาะพระสงฆ์อยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร มากกว่าจะอยู่ในเมืองที่มากไปด้วยผู้คน พระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวกจึงทรงคุ้นกับสัตว์ต่างๆเป็นอย่างดี บ่อยครั้งที่ทรงยกเอาสัตว์ต่างๆมาเป็นสื่อสอนธรรม โดยให้เอาเยี่ยงสัตว์ดังกล่าว มาปรับเข้ากับการฝึกปฏิบัติตนในพระศาสนา สัตว์เหล่านี้ที่พระองค์ทรงยกขึ้นมาแสดงธรรม ทำให้ผู้ฟังได้ตรัสรู้ธรรมมานักต่อนักแล้ว จะเรียกว่าตรัสรู้เพราะสัตว์ช่วยก็ย่อมได้ อย่างเช่นครั้งหนึ่ง พระองค์เสด็จดำเนินผ่านสถานที่แห่งหนึ่ง ทอดพระเนตรเห็นสุนัขตัวหนึ่งกำลังเอาเท้าเขี่ยเต่าพลิกไปพลิกมา หวังจะกินเต่า แต่เต่าก็หดหัวเข้าในกระดองนิ่งเงียบอยู่ มิใหญ่สุนัขตัวนั้นจะพยายามอย่างไร เต่าก็ไม่หลงกลโผล่หัวออกมา จนกระทั่งสุนัขมันอ่อนใจเดินหนีไป พระพุทธองค์ทรงชี้ให้พระสาวกทั้งหลายที่ตามเสด็จดูตรัสว่า พวกเธอเห็นไหม สุนัขมันพยายามจะกินเต่า แต่เต่ามันระมัดระวังตัวหดหัวอยู่ในกระดอง มันจึงรอดพ้นจากอันตรายได้ ถ้าสาวกของเรารู้จักสำรวมอินทรีย์ หมายถึงระมัดระวังการแสดงออกทางประสาทสัมผัส คือเวลาตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายได้สัมผัส ใจเกิดความคิดคำหนึ่ง ก็มีสติระมัดระวัง เห็นก็สักแต่เห็น ได้ยินก็สักแต่ได้ยิน ไม่ให้เกิดความยินดียินร้าย ตกเป็นทาสแห่งกิเลสตัณหา ชักพาไปในทางเสียหาย ก็จะปลอดภัย ดุจเต่าหดในกระดอง คำพังเพยไทยว่าหดหัวในกระดอง เป็นคำค่อนขอดคนขี้ขลาด เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ในทางพระพุทธศาสนาการหดหัวในกระดองกลับมีความหมายในแง่บวก คือหมายถึงการสำรวมระวังการแสดงออกทางตาหูจมูก ลิ้นกายใจไม่ตกเป็นทาสของรูปเสียงกลิ่นสัมผัส และความคิดคำหนึ่ง พระสาวกที่ตามเสด็จได้ฟังพระพุทธโอวาทต่างก็พากันหดหัวในกระดองกันทุกรูป และได้บรรลุธรรมกันในที่สุด คราวหนึ่งเสด็จผ่านไปยังลำธารแห่งหนึ่ง ทอดพระเนตรเห็นนายโคบาลคือเด็กเลี้ยงโคกำลังต้อนโคข้ามน้ำซึ่งกระแสเชี่ยวกราก โคทั้งฝูงต่างก็ว่ายข้ามมา มีโคจ่าฝูงว่ายนำทางจนข้ามถึงฝั่งโน้นโดยสวัสดี พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เหล่าสาวกดูฝูงโค แล้วตรัสพระพุทธภาษิตเป็นคาถาประพันธ์หรือเป็นสโลกไพเราะมากดังนี้ เมื่อฝูงโคข้ามฟาก หากโคจ่าฝูงนำไปคด โคทั้งหลายก็เดินคดตาม หากโคจ่าฝูงนำไปตรง โคทั้งหลายก็จะเดินตรงตามฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น ใครที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นใหญ่ เป็นผู้นำ ถ้าคนนั้นไม่ประพฤติธรรม คนทั้งปวงก็จะทำตาม รัฐก็เดือดร้อน ถ้าผู้นำประพฤติธรรม คนทั้งปวงก็จะทำตาม รัฐก็มีแต่ความสมบูรณ์พูนสุข ปราชญ์ยุคหลังๆ เช่นขงจื้อก็มีความคิดเช่นเดียวกับพระพุทธองค์ เมื่อมีผู้ถามว่าทำอย่างไรจึงจะปกครองประเทศชาติให้มีความสงบสุข ขงจื้อกล่าวว่าผู้ปกครองประเทศควรมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต แล้วประเทศชาติก็จะสงบสุขไปเอง โคคงมีมากในอินเดียสมัยพุทธกาล ไปไหนมาไหนก็จะพบโคและเด็กเลี้ยงโค พระพุทธองค์จึงมักทรงยกเอามาเป็นสื่อสอนธรรมบ่อย เช่นเปรียบฝูงโคที่ถูกนายโคบาลไล่ต้อนไปสู่ที่หากิน ถึงเวลาค่ำก็ต้อนกลับเข้าคอก กับชีวิตคนเราเกิดมาแล้วก็ถูกความแก่และความตายไล่ต้อนไปทุกนาที ในที่สุดก็จะเข้าคอกคือตายไป ชีวิตนี้ช่างสั้นเหลือเกิน ทอดพระเนตรเห็นเด็กเลี้ยงโคที่รับจ้างเลี้ยงโคให้คนอื่น รับแต่เงินค่าจ้างไปวันๆ ไม่มีโอกาสได้ดื่มกินปัญจโครส คือรสน้ำโคห้าอย่าง คือนมสด นมส้ม นมใส นมข้น และเปรียง ก็ตรัสสอนเหล่าสาวกว่า ภิกษุที่บวชมาในพระศาสนาของพระองค์บางรูปได้แต่ท่องบนสาธยายพุทธวจนะ ถึงจะท่องได้เป็นคัมภีร์คัมภีร์แต่ไม่เคยนำไปปฏิบัติเลย ก็ไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสแห่งการบวชที่แท้จริง ไม่ต่างอะไรกับเด็กเลี้ยงโคให้เขา ไม่มีโอกาสได้ดื่มกินปัญจโครสฉะนั้น พระองค์ตรัสสอนต่อไปว่า พระภิกษุที่ดีควรเอาเยี่ยงเด็กเลี้ยงโคที่ดี ซึ่งมีคุณลักษณะ สิบเอ็ด ประการ คือ หนึ่ง เด็กเลี้ยงโคที่ดีย่อมรู้จักรูปพรรณของโค เป็นภิกษุก็ต้องรู้จักพิจารณาร่างกายอันประกอบด้วยธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ และคุณสมบัติของธาตุสี่อย่างเข้าใจแจ่มแจ้ง สอง เด็กเลี้ยงโคที่ดีต้องรู้จักลักษณะโค เป็นภิกษุก็ต้องรู้ลักษณะคนพาลและบัณฑิต รู้จักเลือกคบคนดีและหลีกหนีคนชั่ว สาม เด็กเลี้ยงโคที่ดีต้องรู้จักเขี่ยไข่ขาง คือขี้แมลงวันที่แผลโค เป็นภิกษุก็ต้องรู้จักกำจัดความคิดฝ่ายอกุศล คือพยายามอย่าคิดชั่ว สี่ เด็กเลี้ยงโคที่ดีต้องรู้จักเปิดแผลโค เป็นภิกษุก็ต้องรู้จักสำรวจการแสดงออกทางตาหูเป็นต้น ห้า เด็กเลี้ยงโคที่ดีต้องรู้จักสุมควันไล่แมลงให้โค เป็นภิกษุก็ต้องรู้จักแสดงธรรมไล่ความโง่ออกจากใจคนทั่วไปให้ได้ หก เด็กเลี้ยงโคที่ดีต้องรู้จักท่าสำหรับให้โคลงอาบน้ำ เป็นภิกษุก็ต้องรู้จักเข้าหาผู้มีความรู้เพื่อปรึกษาหารือการปฏิบัติธรรม เจ็ด เด็กเลี้ยงโคที่ดีต้องรู้จักให้โคดื่มน้ำที่ดื่มได้ เป็นภิกษุก็ต้องรู้จักดื่มด่ำในพุทธธรรม แปด เด็กเลี้ยงโคที่ดีต้องรู้จักทางที่ควรต้อนโคไป หรือไม่ควรต้อนไป เป็นภิกษุก็ต้องรู้จักทางปฏิบัติที่ถูกต้อง คืออริยมรรคมีองค์แปด เก้า เด็กเลี้ยงโคที่ดีต้องรู้จักทำเลหากินของโค เป็นภิกษุก็ต้องรู้จักปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสี่ สิบ เด็กเลี้ยงโคที่ดีต้องรู้จักรีดนมโค ไม่ควรรีดหมดจนลูกโคไม่มีดื่ม เป็นภิกษุก็ต้องรู้จักประมาณในการรับปัจจัยสี่ สิบเอ็ด เด็กเลี้ยงโคที่ดีต้องรู้จักทนุถนอมโคจ่าฝูง เป็นภิกษุก็ต้องรู้จักเคารพนับถือพระภิกษุเป็นเถระเป็นสังฆบิดร ยังมีอีกเยอะครับสำหรับที่พระพุทธเจ้าทรงใช้สัตว์ต่างๆเป็นสื่อสอนธรรม ที่ยกมาข้างต้นนี้ถึงจะทรงสอนพระโดยตรงก็จริง แต่ชาวบ้านก็สามารถนำเอาคำสอนนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ เพียงข้อเดียวคือรู้จักเขี่ยไข่ค้าง คือกำจัดความคิดชั่วร้ายออกจากใจตัวเอง แค่นี้ก็มีประโยชน์เหลือหลายแล้วครับ วันๆมีแต่เรื่องทำให้จิตใจหงุดหงิด ออกจากบ้านไปทำงานกว่าจะถึงที่ทำงานก็เกือบเที่ยง จราจรจลาจลจนปวดหัว รัฐบาลสี่พรรคประสานงาก็มัวแต่ทะเลาะกัน แทงกันด้วยหอกคือปาก ไม่ได้แก้ปัญหาทุกข์ร้อนของประชาชนเป็นรูปธรรมอะไร คิดมาก็ปวดใจหงุดหงิดจนได้ ไม่มีทางใดจะดีเท่ากับหันมาเขี่ยไข่ค้าง จากใจเราเองดอกครับ เขี่ยออกแล้วสบายใจดี กลับมาติดตามรับฟัง สวนทางนิพพานของท่านศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์วรรณปกราชบัณฑิต จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ